เดี๋ยวมันตัวใหญ่ตัวติด
มา
ตัวเสื้อใจ ตัวเรา นี่จะตูกันสิเลย
ไอ้ขาวไอ้ขาว
เบ็ดอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วเบ็ดอัน ออกตาออกตาเลยเบ็ด
โอ้ โอ้หัวแม่นปลาปากใหญ่อันนี้ ปากใหญ่ปากใหญ่ ไอ้ขาว มีอีกบ่ หลังทางบุญนะเขาว่าถืออยู่เด้อ
รู้หลัง โอ้ย ขาว
ช่วงบ่ายนะคะ มาหยอดน้ำกรดต่อเนาะค่ะหากก็ได้ยางนิดแรกเนาะค่ะตัวนี้เกือบล้นโป๊ะเลยเนาะค่ะ หยอดน้ำกรดเสร็จก็สิไปปลูกมะเขือเทศต่อเนาะค่ะ